นี่เป็นท่อไอเสียของรถ Mitsubishi Lancer Cedia เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก นะคะ ซึ่งรถรุ่นนี้ผลิตตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะ อายุรถก็ร่วม ยี่สิบ ปีเหมือนกัน ท่อไอเสียยังคงมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ส่วนมากปัญหาของเครื่องยนต์เบนซินก็คือไส้ด้านในมันแตกมันหักนะคะ ลักษณะท่อไอเสียก็จะเป็นรูปแบนดั่งตาเห็นเลยเด้อ แล้วก็รุ่นนี้น่ะท่อไอเสียเขาจะคล้ายๆกับ Mitsubishi Lancer แบบทั่วๆไปนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้น่ะเขาจะมีลักษณะใหญ่กว่ามิตซูทั่วๆไปนะคะ แล้วก็บาร์โค้ดของเขาจะอยู่ตรงกลางท่อไอเสียนะ ขึ้นชื่อว่าตระกูลรถของมิตซูบิชิน่ะเขาจะมีโลโก้นะคะ หลังจากโลโก้แล้วถึงจะเป็นบาร์โค้ดนะคะ บาร์โค้ดตรงนี้จะเขียนคำว่า เก้า ที นะคะ ส่วนไส้ของ เก้า ที ของเอ่อเขาก็จะเป็นสองบล็อกแบบนี้นะ น้ำหนักไส้สองบล็อกรวมกันจะอยู่ที่ หนึ่งกิโลหนึ่งขีดนะคะ แล้วค่าตัวของ Mitsubishi Lancer Cedia ตัวนี้จะอยู่สูงถึงเกือบ หกพัน บาทกันเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ